คุณพิธาเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานการสัมภาษณ์พิเศษคุณพิธาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าก้าวไกลถึงอนาคตทางการเมืองซึ่งคุณพิธาบอกกับสำนักข่าวแห่งนี้ว่า
จะเดินหน้าลงชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกสมัยแน่นอนค่ะ
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศ SPAFP เขารายงานว่าอายุ 43
คุณพิธาผู้สร้างปรากฏการณ์นำพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายด้วยเสียงสนับสนุนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่และกลุ่มคนเมืองหลังจากที่คนไทยเหนื่อยหน่ายกับการปกครองประเทศโดยกองทัพมานานเกือบ10 ปี แล้วคุณพิธาก็ถูกกีดกัน
อันนี้สำนักข่าวต่างประเทศเขาว่านะ
เขารายงานนะคะบอกว่าคุณพิธาถูกกีดกันไม่ให้ขึ้นเป็นนายกจากกลุ่มที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามและไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอเรื่องการปฏิรูป
เขาถามคุณพิธาว่า
มีแผนจะลงเลือกตั้งอีกหรือไม่
คำตอบเป็นภาษาอังกฤษสิ
Of course ก็คือแน่นอนค่ะ I'm not giving up ก็คือผมไม่ยอมแพ้ and it's just a matter of time ก็คือมันแค่เป็นเรื่องของเวลาเท่านั้นแหละ
ขณะนี้คุณพิธาถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส เนื่องจากประเด็นการถือหุ้นไอทีวีที่เป็นสื่อ ขณะเดียวกันก็ถูกตรวจสอบอยู่กรณีความเคลื่อนไหวเรื่องการเสนอกฎหมายแก้ไข 112 คุณพิธายืนยันกับสำนักข่าวต่างประเทศว่า
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็เชื่อมั่นอย่างมากนะคะในกรณีหุ้น ITV ค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็บอกต่อไปว่า
มันเป็นเรื่องของโอกาส
แปลว่าอะไร
คือบางคนเนี่ยพบช่องโหว่และเห็นว่าสามารถใช้ไม้แข็งตามรัฐธรรมนูญได้
โดย AFP เขาอธิบายคำว่าโอกาสที่คุณพิธาพูดถึงเนี่ยหมายถึง
หมายถึงสถาบันทหารระดับสูงกลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มธุรกิจที่มีความมั่งคั่งที่ครอบงำการเมืองไทยมานานหลายสิบปี
แต่คุณพิธาก็บอกกับเขาว่าทุกอย่าง
เปลี่ยนแปลงได้เสมอค่ะ
โดย
โดยคุณพิธาได้กล่าวอ้างถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองทั้งในเกาหลีใต้แล้วก็อินโดนีเซียค่ะที่ต้องใช้เวลาอันยาวนานจากการเปลี่ยนผ่านการปกครองของทหารมาสู่ประชาธิปไตย นอกจากนี้ AFP ยังรายงานด้วยนะคะว่าช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมาการเมืองไทยส่วนใหญ่จะถูกครอบงำด้วยการแย่งชิงระหว่างกลุ่มนายพลกับพรรคของคุณทักษิณดังนั้นการที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจเป็นพันธมิตรกับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกองทัพสร้างความตกใจให้กับผู้สนับสนุนเพื่อไทยหลายคนเรื่องนี้คุณพิธาได้พูดกับสื่อก็คือ AFP ว่าพรรคเพื่อไทยมีราคาที่ต้องจ่ายซึ่งเป็นราคาที่แสนแพง
แล้วก็พูดถึงบททดสอบคุณเศรษฐาหัวหน้ารัฐบาลเพื่อไทยว่า
คือคุณเศรษฐาจะยอมให้มีการพิจารณาในสภาเรื่องสุราเสรีหรือไม่ปัจจุบันอุตสาหกรรมสุราถูกผูกขาดโดยผู้เล่นที่ทรงพลังเพียง2กลุ่มเท่านั้นถ้าคุณเศรษฐาสกัดเรื่องนี้ไม่ให้เข้าสภานั่นก็จะเป็นคำตอบที่ชัดเจน
นี่ก็บังเอิญเป็นความเคลื่อนไหวพอดี